สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตามมาเบิ่งเส้นทางลัดเนาะใกล้ฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง เส้นทางลัดไป หนองหาน ไปหนองหานไปบ้านดุง เนาะโดยที่บ่ต้อง ผ่านเมืองอุดรนะครับ ลัดได้ประมาณจักเกือบ30กิโลนะครับ จุดเริ่มต้นก็จาก กุมภาวะเลยพี่น้องกุมภาวะ มุ่งหน้ามา แล่นข้ามสะพานน้ำเปล่ามาเนาะ แล่นข้ามสะพานน้ำเปล่ามากอะมีสี่แยกเอ้ยสามแยกไฟแดง แยกไฟแดงอะ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเลย ป้ายมันสิบอกว่าสกลนคร166โลหนองหาน35แต่แน่ล่ะหลายหม่องอยู่ นะครับ เลี้ยวซ้ายเลยแต่ตรงไปก็สิไปพุ่นละศรีธาตุไป ศรีธาตุไปวังสามหมอ นะครับเพื่อไปสอดออกกระนวนเขาขอนแก่นอีกก็ได้นะครับเส้นนั้น แต่เฮาสิไปสกลไปบ้านดุงไป สกลไปบ้านดุงไปบึงกาฬเฮาก็มาเส้นลัดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เลย กุมภาวาหนองหาน หนองหานก็จังไปห้วยเม็ก ห้วยเม็กคือหนองเม็กนี่ละนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า บ้านดุง นะครับ เป็นทางเลี่ยงรถติดนะครับ เป็นทางเลี่ยงรถติด เป็นหยังคือว่าเป็นทางเลี่ยงรถติด มาเส้นนี้รถก็อยากหลายอยากน้อยนะครับติดแต่ระยะทางมันใกล้ ก็ถือว่าแล่นได้พี่น้อง คันย่นระยะทางได้สมมุติว่าเฮาเข้าอุดร จากกุมภาวาไปอุดรก็30กิโลเด้ประมาณ35นะ กุมภาวาไปอุดรประมาณ35โล จากอุดร สิมาหนองหานนี่ก็ประมาณ30 30กว่าด้วยซ้ำ นะครับ แต่ถ้าเฮา มาฮอดกุมภาวาปุ๊บ ฮอดกุมภาวาปุ๊บเฮาก็เลี้ยวขวามาเลย มาหนองหานนี่ก็สิประมาณ35โลเองนะครับก็สิย่นระยะทางได้ประมาณ20เกือบ30โล นะครับถือว่าเป็นการย่นระยะทางที่ ได้ดีนะครับความเร็วก็80 90 100นะครับถ้ามันว่างๆแน่เฮาก็แล่นเหยียบ100กว่าก็ได้นะครับ ตามอัธยาศัย นะครับช่วงเทศกาลนี่ อยากแนะนำให้ใช้เส้นนี้นะครับผู้ที่จะไปบ้านดุงผู้ที่จะไป วัดคำชะโนด เนาะ มาจากขอนแก่นมาจาก ลำพอง ใช้เส้นนี้นะครับ ย่นระยะทางในใกล้ทางสะดวก นะครับสะดวกอยู่ มันเริ่มขึ้นบ้านทีนี้คือบ่ทันได้ฮอด เครื่องเดือนอยู่คือสิขึ้นไวแต่ว่า
หยุดยาวเดะ หยุดยาววันจักรี
เฮาเลี้ยวซ้ายเนาะครับฮอดบ้านโนนน้ำย่อยนี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็สิช่วงหน้า ดอกบัวเนาะหน้านี่ก็ยังมีอยู่ นะครับดอกบัวแดง แต่บ่หลายนะครับ บ่หลายเอารถแค่ที่มุนอยู่เลย <laughs> เนี่ยโนนน้ำย่อย ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ลัดได้ หลายกิโล แค่เฮาเข้าในเมืองอุดรเนี่ยไปติดไฟแดงนี่ก็ใช้เวลาหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไฟแดง2หม่อง3หม่อง4หม่องเนี่ย หม่องละนาที2นาทีหม่องละ4นาทีหรือซ้ำนะบางหม่องถ้าบ่ถึกจังหวะ นะครับอันนี้ย่นเทิงระยะทาง ย่นในเทิงเวลา เนาะ มาลองใส่เบิ่งพี่น้อง กุมภวาปีหนองหาน เนาะไป บ้านดุง ไปคำชะโนด รู้สึกไป ลวงเลยไป บึงกาฬไปบึงโขงหลงไปหิน สามบ้านไปไสก็ได้นะครับเส้นนี้ ไปได้เบิด ก็ แนะนำว่าอย่าสะพากันจับ GPS นะครับให้ถามคนดีกว่า นะครับ GPS แถวภาคอีสานนี่มันเชื่อถือบ่ได้ ภาคกลางก็เชื่อถือบ่ได้เคยไปแล้ว จัดงานนี้ตัวนี้ งานเกษียณบ่
เรียนไปแต่เอา คันนี้มันต้องมาล้านคนเนาะรถ ต้องมาล้านหนึ่ง
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลรถบรรทุกรถหยังก็บ่หลายนะครับ ช่วงนี้เพราะมันเทศกาลก็รถบรรทุกก็หลายจักหน่อย นะครับว่าจะเป็นรถอ้อยรถมันรถไม้ ครบ เทศกาลรถบรรทุกบ่หลายก็แล่นได้สะดวกกว่านี้พี่น้อง เทศกาลปีใหม่รถแล่นได้สะดวก ก็คือเทศกาลสงกรานต์ ถ้าเทศกาลสงกรานต์เล่นน้ำเนี่ย การเดินทางก็ ช้ากันอีกนิดนึง
เรื่อง
ครับกา เลยเทศบาลพังงุงมานะครับ ก็เหลืออีกแค่10กิโล11กิโลนะครับฮอดหนองหาน ทางกะ เป็น สี่เลนนะสี่เลนเป็นบางช่วง สี่เลนเป็นบางช่วง แต่ก็ถือว่าดีนะครับดีมากๆเลยนะครับ ถึงสิเป็น2เลนก็สร้าง ยุ่มเขาเป็น2เลนก็ยังดีอยู่ ไล่ทางกว้างอยู่ นะครับอาจารย์ ไล่ทางซ้ำเลนอีกเลนหนึ่งนะครับ รถใหญ่จอดได้สบายโดยที่บ่ ก็มีเส้นเดียวเท่านี้นะครับ ที่สิลัดจากกุมภาวา บางคนก็ลัดมาจากผู้เราทั้งห้วยเกิ้ง นะครับ ว่าบ่จำเป็นต้องไปลัดมาจากห้วยเกิ้ง พอเฮาแล่นนำหมู่บ้านเฮาแล่นนำอันนั้นมันนำป่าอ้อยมามันทางโค้งหลาย เนาะ ก็ต้องได้ยูเทิร์นกลับ มาเอาเข้าสี่แยก ไฟแดงกุมภาวาเลี้ยวขวามาเลยนะครับ แล่นมาเรื่อยๆ ข้าม สะพาน ข้ามน้ำลำปาวแล้วก็ ฮอดสามแยก ไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ ย่นระยะทางได้เกือบ30กิโล เนาะ ย่นเวลาได้ พอๆกันนะครับ เนี่ยก็ซ้ำสี่เลน
โอ้ ของแซงเขาบีบแต่แป๊กๆอยู่
วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน อันนี้ก็ฮอดไฟแดงแล้วพี่น้อง 30กว่าโลเอง ใกล้ๆ สว่างแดนดิน40อุดรธานี34พอๆกัน ลัดได้ประมาณ เกือบ30โล ย่นระยะเวลาได้ประมาณ เป็น30นาที สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ เพื่อสิได้เป็นตัวเลือก ในการเดินทางเนาะถ้ามีธุระปะปังมาทาง บ้านดุงมาทาง วัดคำชะโนด นะมาทางบึงกาฬ ถ้าอยู่แถวขอนแก่นถ้าเดินทางมาแถวขอนแก่นแถว พ้อง นะครับเส้นทางที่ ใกล้ก็คือเส้นนี้นะครับ กุมภวาหนองหาน สวัสดีครับ